ซลมอนนุ่มมากละลายในปากเลยค่ะ
เข้ามาแล้วไม่ผิดหวังเลย
อร่อยจริงๆค่ะแซลมอนอร่อยชิ้นโต
ร้านอาหารญี่ปุ่นตอนนี้ที่ไหนก็มีเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เน้นความคุ้มค่า อยากให้นึกถึงร้านนี้เป็นอันดับแรก ร้านนี้เสิร์ฟอาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่ต์กินได้ไม่อั้นในราคาเริ่มต้นแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หรือถ้าใครที่อยากจะกินเมนูอื่นๆตามใจแบบ à la carte ที่นี่ก็มีให้เลือกเช่นกัน พบกับอาหารญี่ปุ่นในราคาคุ้มค่าคลิปนี้ครับ กับผมแก้ววอลเกอร์ youtuber หิวโซ
วันแรกติดใจอร่อยมาก
วัตถุดิบดีสดแล้วก็อร่อย
มาทานสี่ห้าครั้งละ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านอร่อยแถวชัยพฤกษ์ที่นี่มีร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะมาก ตอนนี้ผมอยู่กับสถานที่ที่คุ้นเคยนะครับ มาบ่อยเลยที่นี่ สนาม Drive Golf The ชัยพฤกษ์ร้านนี้จะตั้งอยู่บนถนนชัยพฤกษ์อยู่ในสนาม Drive Golf The ชัยพฤกษ์ห่างจากโรบินสันราชพฤกษ์แค่ประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมมาถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับผู้จัดการร้านกันนะครับ ผู้จัดการร้าน Mieko Sushi น้องเมย์ยังหนุ่มแน่นอยู่เลยบรรยากาศร้านน่านั่งมาก
สไตล์ร้านเราเป็นสไตล์คาเฟ่ญี่ปุ่นของเราก็คือฟิวชั่นผสมผสานไปเลย นั่งดื่มได้ นั่งทานได้ มัธยมมหาลัยเข้าถึงได้หมด
ราคาเริ่มต้นแค่ไม่กี่ร้อยบาท ไปจนถึงจะสั่งแบบ à la carte เลือกเมนูระดับพรีเมียมได้
ใช่
ทุกกระเป๋าตังค์เลยว่างั้น
ทุกกระเป๋าตังค์ประมาณนั้นเลยครับ
กะว่าไม่ให้ร้านอื่นขายเลยใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นครับ <laughs> บุฟเฟ่ต์มาแรงเราก็ผสมผสานไปเลยออกมาเป็นร้านนี้ครับ จุดขายคือเริ่มเป็นบุฟเฟ่ต์เลย
ราคาบุฟเฟ่สามร้อยเก้าสิบเก้าที่เป็นอาหารญี่ปุ่นจริงหาไม่ได้ง่ายๆ ไปกินโอมากาเสะก็ต้องเริ่มต้นที่หลักพันแล้วอะ
ใช่ครับ
แล้วไม่อิ่มด้วยพุ่งตรง
ให้ลูกค้าอิ่มเต็มที่ไปเลย
เมนูที่อยู่ในหมวดของบุฟเฟ่ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจของร้านได้นะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ใช่
วันนี้น้องเมย์มีเมนู à la carte ที่จะมาให้พี่ลองทานดูนะครับไปลองดูเมนูที่น้องเมย์จะนำเสนอพี่แก้ววันนี้กันนะครับผมโอเคไปครับ
ครับ ได้ครับพี่ ครับ เริ่มจากกุ้งเทมก่อนดีกว่า แป้งเราใช้แป้งเฉพาะของเราเอง ตัวกุ้งเราจะทำการบีบเอ็นก่อนที่จะลงไปทอด เพื่อที่กุ้งจะไม่แข็งเกินไป ตัวแป้งอ่ะเราก็จะใช้เป็นแป้งของเฉพาะของทางร้าน
แป้งจอร์นสัน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นแป้งเทมปุระสูตรเฉพาะที่เราผสมขึ้นมาเองใช่ไหม
แป้งเทมปุระ ใช่ครับพี่
ดูมันน่าจะกรอบมากๆเลย
ใช่ครับ ต้องจิ้มกับน้ำเทมปุระเป็นน้ำเทนจิวมันจะได้สัมผัสกลิ่นหอมครับ เป็นกลิ่นหอมของปลาโอครับพี่ ผสมหัวไชเท้า
อ๋อ
มันจะเพิ่มเป็นรสสัมผัสความฉุนที่ว่ายังขาดไป
ลองชิมดูกุ้งเทมปุระมีอยู่ในเมนูบุฟเฟ่สามร้อยเก้าสิบเก้าด้วยนะครับนี่ตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม แป้งกรอบมากตัวแป้งเนี่ยมันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่บอกว่าเป็นแป้งสูตรเฉพาะของทางร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
กุ้งก็เด้งเยี่ยมมากเลยครับเข้ากันมากเลยนะน้ำจิ้มตัวนี้กับตุ๊กกุ้งเทมปุระ อืม เด็กๆน่าชอบกินนะครับ
ใช่ครับ ปลาชิมาฮอกเกะครับตัวนี้ปลาทะเลครับอยู่ในตระกูลไอ้แมคคอเรียลครับเป็นปลาตระกูลเดียวกับพวกปลาทูจะหมักมาจากทางญี่ปุ่นโดยตรงปลาชนิดนี้จะทำได้หลายอย่างคือกิวก็ได้จะมานึ่งก็ได้แล้วแต่แบบว่าเชฟจะรังสรรค์ออกมา
เอามาเจียวได้ไหม
เจียวครับไม่น่าได้นะครับพี่
<laughs> อันนี้เป็นกริลนะครับเป็นการย่างเนาะ
ใช่เป็นแบบกิวครับ
เดี๋ยวลองชิมแบบเนื้อเปล่าๆดูก่อนครับ
เนื้อนุ่มกลิ่นสัมผัสมันจะหอมกว่า
อืมใช่เคี้ยวเข้าไปจะมีกลิ่นระเหยออกมาเนาะเป็นกลิ่นเฉพาะใส่ไชเท้ากับบีบมะนาวไปหยดหนึ่ง
ปลาตัวนี้ ใช่ครับ ครับ
อืม อืมมันดึงรสชาติขึ้นมาเลย
<laughs> ใช่ครับ
มันชูรสชาติปลาให้มันโดดขึ้นมาเลยอ่ะอืมดี
กิมจินาเบะครับตัวนี้มันเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารเกาหลีกับอาหารญี่ปุ่น
ไปกินที่เกาหลีหรือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีไหมเมนูเนี้ย
อืมไม่มีครับพี่
อ๋อต้องมีที่ไทยเท่านั้น
ใช่ <laughs> เป็นการฟิวชั่นระหว่างสองประเทศใช้เครื่องปรุงระหว่างสองประเทศ
<laughs> เห็นเมื่อกี้มีใส่เป็นซอสแดงๆ
ตอนนั้นมันจะเป็นซอสหมักเกาหลีซอสพริกซอสญี่ปุ่น
เป็นผงผงอ่ะผงผงอะไร
ใช่นั่นเป็นจะเป็นฮอนดาชิครับ หลักๆเลยก็คือตามชื่อเลยครับกิมจิจะมีไข่ออนเซ็นตัวนี้ก็จะมีมีหมูสันนอกของคุโรบุตะครับต้นหอมญี่ปุ่นครับ
สีมันจะเป็นสีซอสพริกเกาหลีอะเนาะ กลิ่นดีอะเป็นกลิ่นที่แบบว่าดมเข้าไปเนี่ยน้ำลายไหลออกมาทันทีเลยอะ
<laughs>
อืม เฮ้ยโคตรอร่อยเลยอะ กิมจินะครับ อืม หมูโคโรบุตะ อืม หมูนุ่มมากครับถ้าไม่ต้องใช้กำลังฟันเลย เมนูนี้อยากแนะนำให้ชาวไว้มาลองมากๆเลยนะครับคือมันอร่อยกว่าที่ตาเห็นนะจริงๆนะเมนูนี้ อืม
แซลมอนต้มซีอิ๊วญี่ปุ่นทำแบบดั้งเดิมเลยตัวนี้
อืม
step การเตรียม step การทำมันจะสำคัญตั้งแต่ทำหัวปลาเลยครับตัวนี้ถ้าเราทำไม่ดีคาวแน่นอน
ราดซีอิ๊วญี่ปุ่นลงไปแบบฉ่ำๆเลย แซลมอนต้มซีอิ๊วญี่ปุ่นผ่านการเคี่ยวจนงวดใช้เวลาพอสมควรเลยล่ะ
ใช่ครับ
ลองดูนะครับเข้าเนื้อแค่ไหน เนื้อแซลมอนนุ่มมากไม่เคยกินแซลมอนต้มที่มันเนื้อนุ่มขนาดนี้มาก่อนเลยครับน่ากินมาก โคตรอร่อยเลย
ปลาหมึกย่างซีฟู้ดครับตัวนี้
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยไปทาในระหว่างที่มีการย่าง
ใช่ครับมันซึมเนื้อเข้าไป
น่าสนใจแค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้ว
<laughs>
อืมโหแซ่บมากเลยอ่ะ
<laughs>
อืม ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็จะออกรสชาติแนวไทยๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับพอพี่อย่าเพิ่งอิ่มนะครับยังเหลืออีกชุดหนึ่ง
ได้เลยครับถ้ามันอร่อยขนาดนี้ไหว
โอเคครับ
<laughs>
เมนูครัวเย็นโดยเฉพาะเลยครับ
ลักษณะเป็นเมนูซูชิซาซิมิใช่ไหม
เป็นใช่เป็นซาซิมิซูชิครับเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนเลยครับอานาโงะปลาไหลทะเลนะครับเป็นอานาโงะเป็นปลาไหลน้ำเค็มครับ
ปลาฉลามไม่ได้กิน
อ่าไม่น่าจะได้กินครับ <laughs> ใช่ครับ
อ่ามาเจอเรากินก่อน ใช่ไหม
เราจะมาทาซอสยากินิกุแล้วเราก็ burn เพื่อให้ตัวซอสมันซึมซับเข้าเนื้อปลา
เสิร์ฟเป็นลักษณะซูชิข้าวญี่ปุ่นก้อนนิดเดียวแต่ว่าปลาไหลชิ้นเบ้อเร่อเลยอันนี้อยู่ในเมนู
อยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยครับตัวนี้ใช่ครับ
บุฟเฟ่ด้วยโอ้โหคือออกแบบมาแบบกินคำเดียวเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ใส่วาซาบิหน่อยนึงก็โชยุ อย่างนี้แหละโชยุเยอะๆอร่อยพี่ชอบกินแบบนี้แหละกินคำเดียวหมดเลยนะลุยมาเดทแรกนี่กินอย่างนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เลยครับพี่
อืมอืมอืม ปลาไหลทะเลแบบนุ่มมากเลยอ่ะแล้วก็มันได้กลิ่นหอมของการกริลการย่างยอดเลย
แซลมอนยำสลัดครับตัวนี้เอาสลัดกับยำมา mix กัน
ไม่ต้องแยกกินสองจานใช่ไหม
ใช่ครับ
สลัดกับยำมารวมกันเลย
ใช่มา mix mix กันเลยครับรวมกันเลย
ในจานเดียว ดูน่ากินมากเลยแซลมอนแบบเน้นๆเลยนะครับอันนี้อยู่ในเมนูบุฟเฟ่ด้วยหรือเปล่า
<laughs> มีครับมี
ต้องมีผักด้วยอย่างเงี้ยแหละแจ๋วเลย อืม ยอดเยี่ยมมากเลยน้ำยำกับน้ำสลัดที่มัน mix กันอ่ะมันเข้ากันมากเลยอ่ะความแซ่บของน้ำยำนะครับแล้วก็แซลมอนก็สดจริงๆ
ใช่ครับ
อืม อร่อยมากอ่ะกินไม่อั้น บุฟเฟ่ก็มีเมนูนี้นะ
<laughs> ใช่ครับไม่อั้นเลยครับ
ยอด
โฮตาเตะซูมิโซะหอยเชลล์ครับ mix กับซอสมิโซะของเราซอสซูมิโซะ
โอตาเตะก็คือหอยเชลล์ญี่ปุ่นนะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาน้ำซุปมิโซะมาทำเป็นซอส
ใช่ครับ
โอ้โห น่าสนใจเดี๋ยวลองชิมซอสเปล่าๆดูก่อนนะไม่เคยเห็นเลยอ่ะเอามิโซะมาทำซอส อืมอารมณ์เหมือนกับกินซุปมิโซะเนี่ยแหละแต่ว่ามันเข้มข้นมากๆเลยอะ
ใช่ครับ ใช่มันเข้มข้นกว่า
แบบมากๆเลยกินกับโชยุโอตาเตะ
เป็นซอสซูมิโซะ
อ่า รสชาติมันลงตัวมากเลยมันเข้ากันมากเลยโอตาเตะมันก็เหนียวหนึบอร่อย อืม
ที่มันเด็ดก็คือตรงตัวซอสครับเพราะว่าเราใช้เวลาทำนานมาก
สี่ปี
โอ้ไม่ถึงครับพี่ <laughs> สี่ชั่วโมงก็พอครับ
อ๋อสี่ชั่วโมงใช่ไหม
<laughs> ใช้วิธีแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมคือวิธียุนเซ็นใช้ความร้อนผ่านไอน้ำกว่าจะออกมาเป็นซอสตัวนี้ ซาซิมิมัตสึนะครับปลาดิบรวมห้าแบบห้าอย่างห้าสไตล์ครับ
อืม เมนูนี้ก็อยู่ในบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ครับอยู่ในบุฟเฟ่ต์ทั้งหมดเลยเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาก็เน้นตัวนี้เป็นหลักเลยครับ
มันคุ้มด้วยไม่ใช่อะไร
ใช่มันคุ้มมากเลยครับพี่
เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยพระเอกก่อนแซลมอนแซลมอนลายสวยสีก็สวย อืม เพิ่งเอาขึ้นมาจากทะเลเลยป่ะเนี่ย
<laughs> สดจริงครับผมบอกเลย
โคตรสดอ่ะ ตายยังวะเนี่ยมันยังดิ้นดิ้นเต้นเต้นอยู่ด้วยลองเป็นมากุโร่บ้างนะครับได้
<laughs>
texture ที่แตกต่างมากุโร่นี่ได้ไปทาสีอะไรมันก่อนหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้ทาครับพี่
เป็นธรรมชาติเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับธรรมชาติเลยครับ
สีมันสดสวยมากเลย
<laughs>
ปกติมากุโร่นี่มันหยาบที่มันเหนียวกว่าแต่ที่นี่นี่นึกว่ากินแซลมอนนะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เป็นฮามาจิครับ
เพลินมากเลยอ่ะ
<laughs> หอยปีกนกครับ
กินหอยปีกนกกินสลับกับเนื้อปลาบ้างตัดเลี่ยนกันนิดนึง
ใช่ครับปลาหมึกทาโกะ
อืม เคี้ยวมันมากเลย
อืมใช่ครับพี่ หอยนางรมเกาหลีครับตัวนี้ครับผม
ไม่ใช่ของไทยนะ
ไม่ใช่ครับพี่ด้วยครับ <laughs> เจจูครับพี่
น่านน้ำเกาหลี ต้องเป็นที่นี่เท่านั้นอืม
ขึ้นชื่อว่าเกาหลีต้องดีแน่นอน
ไม่ใช่สาวๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่ <laughs> กรรมวิธีการทำเราก็คือเราล้างน้ำสะอาดก่อนแล้วก็เราก็จะมาล้างโซดาเพื่อดับกลิ่นคาวมันลงแล้วก็มา top ด้วยน้ำซอสน้ำยำครับไข่กุ้งเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบให้ตัวหอย
เป็น กินแล้วเตะปี๊บดัง
<laughs> ปึงปังเลยครับพี่
สดมากไม่มีกลิ่นคาวเลย
ใช่ครับ
ยกประโยชน์ให้กับโซดาตาสิง
ใช่ครับ
<laughs> หอยนางรมเกาหลีเกาะเซจู เกาหลีมันดีอย่างนี้นี่เอง
เกาหลี อืม
<laughs> เมนูที่น้องเมย์แนะนำพี่แก้ววันนี้อยากให้น้องเมย์แยกนิดนึงว่าเมนูไหน à la carte เมนูไหนบุฟเฟ่สามารถที่จะสั่งได้ไม่จำกัดบ้าง
ก็จะมีกุ้งเทมปุระชิมาฮอกเกะปลาหมึกซีฟู้ดจะมีมากุโระแซลมอนฮามาจิหอยปีกนกนะครับโฮตาเตะซูมิโซะยำแซลมอนครับผม
ก็แทบจะเป็นส่วนใหญ่ของเมนูแนะนำเนี่ยเนาะที่สามารถที่จะสั่งบุฟเฟ่ได้กินได้ไม่จำกัดแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะกินเมนูพิเศษที่เป็น
ใช่ครับ
à la carte แบบเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณน้องเมย์มากๆเลยนะครับฝากร้านนิดนึง
ครับ ฝากร้าน Mieko Sushi ด้วยนะครับตั้งอยู่ที่สนามไดกอล์ฟเดอะชัยพฤกษ์นะครับร้านเรามีทั้ง à la carte ทั้งบุฟเฟ่ต์นะครับ
เมนูอาหารญี่ปุ่นเกรดแบบนี้กินได้ไม่จำกัดในราคาสามเก้าเก้ามันถูกมากๆเลยนะ
เพจ Facebook ร้านนะครับ Mieko Sushi ก็ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์โทรก็อยู่ในนั้นแล้ว
ถ้าเป็นไปได้ก็จองโต๊ะเข้ามาก่อนก็จะดีถ้าเกิดว่าคนดูดูจากช่องทาง Bright TV ตามมากิน
ลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับค่าทานพรีเมียม หกเก้าเก้า ขึ้นไป
บุฟเฟ่หกเก้าเก้าอ่า
ใช่ครับจะพิเศษตัวนี้ให้เลยครับ
หอยนางรมเกาหลี
ใช่ครับ
โอ้ไม่อั้นด้วย
เต็มที่เลยไม่อั้นเลยครับ
หอยอย่างนี้สงสัยกินหอยนางรมอย่างเดียว
<laughs>
เตะปี๊บทั้งคืน
กลับบ้านเตะปี๊บดังแน่นอนครับ
คิดเห็นยังไงกับร้านอาหารญี่ปุ่นซูชิเมโกะฝากมาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วมาพบกับการรีวิวอาหารอร่อยๆแบบนี้อีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมกับน้องเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปกินอาหารนี้กันต่อเนาะ
ครับ ครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบายคร
ครับบ๊ายบายคัรับสวัสดีครับ
บ